รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Z TV.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับ A และ Z-TV กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซ่ช่วงแรกกับ Z Street กับเทคนิคการดูแลรักษารถยนต์เบื้องต้นในวันนี้นะคะกูรูยุทธและหนุ่มแอมเขาจะมีเทคนิคอะไรมาฝากเรานั้น ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกับเราสองคนนะครับในช่วงของ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu ครับ สวัสดีพี่ยุทธด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
หลังจากที่ออกเปิดตัวมาเนี่ยนะครับ All New ISUZU D-MAX นี่กระแสมาดีมากเลย
ครับ ครับ ครับ
แล้วผมเองก็ขับถ่ายในรายการด้วย ชอบมากๆนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของความปลอดภัยเขาจัดมาแบบเต็มๆเลย
ครับ ครับ
นะครับ ยกตัวอย่างเช่น อย่างถ้าผมขับอยู่ ถ้าคนที่นั่งข้างๆ ไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยเนี่ยอันนี้เขาก็เตือนเลย
ครับ ครับ
นะครับ มีระบบอะไรต่างๆ มากมายเลยนะครับ ช่วยในเรื่องของการ safety ยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมครับพี่ยุทธครับเอาเด่นๆหน่อย
ถ้าเราแบ่งความปลอดภัยออกเป็น
ครับผม
2 ส่วน
ครับ
ในส่วนของ Active Safety นะครับ
อืม
เรามองที่กระจกมองข้างก่อน
ครับ
ก็คือในส่วนของตัว Blind Spot Monitoring ก็หมายความว่าเขาจะมีสัญญาณไฟเตือนกระพริบค้างที่กระจกมองข้างทั้งขวาและซ้าย
อื ม ครับ อืม ครับ
กรณีที่เรากำลังจะเปลี่ยนเลนจากที่เราอยู่ไปขวาหรือไปซ้าย
อืม
จะเตือนทั้งสองรูปแบบ
ครับผม
โดยที่อุปกรณ์ตัวนี้มีการเตือนที่ระยะใกล้ในระยะแบบ 3 เมตร 4 เมตร
อืม
กับอีกตัวหนึ่งเตือนที่ระยะห่างสัก 55 เมตร เตือน 2 รูปแบบ
อืม ครับผม
ในขณะเดียวกันครับ ผมเพิ่งเจอเหมือนกันว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้นั้นดีมากตรงที่ว่าตัว blind spot เนี่ย
ครับ
เขาช่วยแม้แต่เราขับรถถอยหลังเข้าจอด
อืม
กรณีกำลังขับรถแล้วก็ถอยเข้าจอด แล้วก็
ครับ
ท้ายรถเราเนี่ยมีความไปใกล้กับรถที่อยู่ข้างๆ
อืม
เขาก็จะกระพริบร้องเตือนได้ว่าเราไปใกล้ๆคันนี้เหมือนกันนะครับ
อืม
อุปกรณ์ต่อมาก็คือในส่วนของตัว
ครับ
Rear Cross Traffic Alert
ครับ
เนื่องจากว่ารถยนต์เนี่ยให้จอ display ไปให้กล้องมองภาพขณะถอยหลังไป
ครับผม
ยิ่งทำให้ลูกค้าคิดว่าเรามองเห็นหลายๆครั้ง
อืม
ถ้าเราถามตัวเองอาจจะมีความประมาทไปสักนิดนึงครับที่ว่าเห็นอะไรชัดเจนก็เลยถอยด้วยความเร็วไปนิดนึง
ครับ
เขาก็จะเตือนแม้แต่วัตถุผ่านคนเดินผ่าน
ครับ
ก็จะมีการร้องเสียงเตือนขึ้นมาว่ามีวัตถุผ่านด้านหลัง
อืม
เราจะต้องเบรก
ครับ
นะครับ หรืออุปกรณ์ต่อมาก็คือตัว parking edge sensor นะครับซึ่งก็มีทั้งหมด
อืม
8 จุด 4 จุดด้านหน้า 4 จุดที่ด้านท้าย
ครับ
ก็จะเป็นการเตือนขณะที่เราเข้าพื้นที่แคบหรือว่าถอยจอดเดินหน้าเช่นกัน
อืม ครับ
อุปกรณ์เหล่านี้ที่ว่ามาคือติดตั้งมากับรถรุ่นใหม่
ครับผม
และอุปกรณ์สำคัญสำคัญอีกมากมายยกตัวอย่างเช่นนะครับ
ครับ
ABS
อืม
ป้องกันล้อล็อก EBD กระจายแรงเบรกด้วยไฟฟ้านะครับ
ครับ
G sensor ขณะขับในทางที่เป็นแบบออฟโรดนะครับ
อืม อืม
BA Brake Assist นะครับ ระบบ HSA ช่วยออกตัวบนทางลาดชัน
ครับผม ครับ
ระบบ HDC ระบบช่วยเบรกขณะลงทางชัน
ครับ
ทุกอย่างมาครบหมดจัดเต็มครับ
ครับ
และก็มองในแง่ของ Passive Safety นะครับ ก็คือที่น้องแอมถามเมื่อครู่นี้
ครับ
ก็คือเนื่องจากในรถรุ่นใหม่นั้นมี Airbag ทั้งหมด 6 ตำแหน่ง
โอ้โฮ
เขาก็จะเตือนครับว่าผู้ขับขี่ผู้โดยสารตอนหน้าใช้ไฟเซ็นเซอร์ตัวนี้เตือน
ครับ อืม
ผู้โดยสารแถวที่ 2 ซึ่งนั่งทั้งหมด 3 ที่นั่ง
ครับผม
ถ้านั่งเสร็จแล้วเซ็นเซอร์วัดได้ว่ามีผู้โดยสารนั่งด้วยแล้วไม่คาดเข็มขัดนิรภัยเขาก็จะเตือนที่หน้าปัด แล้วก็มีเสียงเตือนครับว่าผู้โดยสารตอนหลังยังไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัย
อ๋อปกติทั่วไปจะเห็นแต่คู่หน้าอย่างเดียว
แล้ว ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้เตือนทั้งหมดเลย
เตือนทั้งหมด 5 ที่นั่ง
ครับผมอืม
นะครับ ซึ่งเป็นการเตือนแบบครบหมด
อืม
แล้วก็โครงสร้างก็จะออกแบบให้แข็งแรงมากขึ้นดูดซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น
ครับ
ทั้งหมดก็คือเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้โดยสารกับผู้ขับขี่ครับ
ถ้าใครใช้ All-New ISUZU D-MAX อยู่ตอนนี้บอกเลยนะครับเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยมั่นใจได้เลย
เต็มที่ครับ
เขาจัดให้เต็มที่เลยนะครับยังไงก็ลองไปสัมผัสด้วยตัวเองก็แล้วกันนะฮะวันนี้หมดเวลากับเรา2คนแล้วนะครับในช่วงของ
ครับ
Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu คำถามจากทางบ้านก็ถามมาได้เหมือนเดิมปกติเลยนะครับตามที่อยู่ด้านล่างนี้วันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย All-New ISUZU D-MAX พลานุภาพพลิกโลก
เอต้องขอขอบคุณ All-New ISUZU D-MAX พลานุภาพพลิกโลกกับเทคนิคดีๆแบบนี้นะคะ
ZTV ZTV.
และช่วงนี้นะคะเอจะพาคุณผู้ชมมาชิมอาหารญี่ปุ่นอร่อยๆกันที่นากามะอิซากายะเมืองทองธานีต้องบอกว่าร้านนี้นะคะบรรยากาศดีมากค่ะมีทั้ง indoor ที่นั่งอยู่ตรงนี้กับ outdoor ด้านนอกนะคะเหมาะกับการมาสังสรรค์กับเพื่อนฝูงรวมถึงมาทานอาหารร่วมกันในครอบครัวอีกด้วยค่ะและวันนี้นะคะเมนูทั้งหมดที่เอจะมาชิมวางอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะเริ่มอย่างแรกนะคะเอาเบาๆรองท้องกันด้วยสลัดปลาเงินนะคะอันนี้ก็ผักสลัดแบบสดมากๆแล้วก็เป็นน้ำสลัดนากามะเป็นสูตรพิเศษของทางร้านมาลองชิมเลยนะคะ อร่อยรสชาติกำลังดีแล้วน้ำสลัดจะมีความเปรี้ยวนำเค็มนะคะแล้วก็มีหวานอ่อนๆแล้วผักก็สดมากๆเหมาะกับเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยมากๆเลยล่ะค่ะอย่างต่อมานะคะเป็นเอบิเทมปุระค่ะอันนี้นะคะเขาเอากุ้งนะคะไปชุบแป้งปรุงรสพิเศษนะคะแล้วก็ไปทอดค่ะ มันเป็นแป้งที่แบบมีรสชาตินะคะมันกรอบมากทอดกำลังดีแล้วเนื้อกุ้งก็หวานมากๆเลยล่ะค่ะไปต่อกันด้วยเมนู signature ค่ะมาแล้วต้องสั่งเลยนะคะนากามะโรค่ะอันนี้นะคะคุณผู้ชมด้านในไม่มีข้าวเลยนะคะมีปลาไหลปลาแซลมอนมีปูอัดมีชีสฟิลาเดลเฟียนะคะแล้วก็ราดด้านบนด้วยไข่กุ้งนะคะแล้วก็เป็นซอสเทริยากิแล้วก็ spicy sauce นั่นเอง Spicy sauce เขาจะมีความเข้มข้น มีเผ็ด มีหวาน เปรี้ยวแบบครบรสนะคะ ครบรสมากๆเลยล่ะค่ะ ไปต่อกันด้วยเมนูซาบะเทริยากินะคะ อันนี้เป็นปลาซาบะจากนอร์เวย์ เด็ดมากก็คือน้ำซอสเทริยากิของร้านนี้นะคะ เป็นสูตรพิเศษเลยล่ะค่ะ ปลาเขาเนื้อหวานมากค่ะคุณผู้ชม เด็ดสุดก็คือน้ำซอสเทริยากิจะมีความเค็มนะคะ แล้วก็จะมีความหวานค่ะ มันกลมกล่อมลงตัวมากๆค่ะ ปิดท้ายด้วยหมูทงคัตสึ อันนี้นะคะก็เป็นหมูชิ้นใหญ่ๆไปชุบกับขนมปังนะคะ แล้วก็เอามาทอดทานกับซอสญี่ปุ่นสูตรพิเศษของทางร้าน มาลองชิมเลยนะคะ คือหมูมันมีความนุ่มมีความหอมนะคะ เกล็ดขนมปังด้านนอกนะคะคุณผู้ชมเขาทอดดีค่ะ น้ำซอสก็แบบรสชาติแบบอร่อยมากกลมกล่อมมากๆค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่ชอบทานอาหารอร่อยๆนะคะสไตล์อิซาคายะต้องห้ามพลาดที่นี่เลยนะคะ กับร้านนากามะอิซาคายะเมืองทองธานี ที่สำคัญหาไม่ยากนะคะ ถ้าคุณผู้ชมวิ่งมาจากแจ้งวัฒนะเลี้ยวเข้ามาในเมืองทองธานี ตรงเข้ามาประมาณ 2 กิโลเมตรนะคะ ก็เลี้ยวเข้ามาที่ถนนบอนสตรีทมาที่หมู่บ้านเมืองทองธานีโครงการ 2 ซอย 6 ก็จะเจอร้านอยู่ฝั่งซ้ายมือ และที่สำคัญนะคะ นอกจากจะมารับประทานอาหารที่ร้านแล้วยังสามารถ Delivery ได้อีกด้วยค่ะ และช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน Z-TV ยังมีมารออัปเดตอีกมากมาย เดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวค่ะ
ZTV
ท้ายรายการกับช่วง Z News วันนี้เอก็มีข่าวสารฮอตฮิตมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคยค่ะ
บริษัท AAS Auto Service จำกัดผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ปอร์เช่อย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย เอาใจเหล่าแฟนพันธุ์แท้ปอร์เช่เผยโฉม Panamera 10 Year Edition ยนตรกรรมสปอร์ตซาลูน 4 ประตู รุ่นฉลองครบรอบ 10 ปี ครั้งแรกในประเทศไทย ในรูปแบบการถ่ายทอดสดออนไลน์ ผ่านช่องทาง Facebook Porsche Thailand Panamera 4E Hybrid รุ่นพิเศษ ฉลองวาระครบรอบ 10 ปี ผสานพลังเครื่องยนต์เบนซิน ไบเทอร์โบ ขนาดความจุ 2.9 ลิตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าสมรรถนะสูงที่ให้กำลังถึง 136 แรงม้า เมื่อทำงานควบคู่กัน สามารถให้พละกำลังสูงสุดกว่า 462 แรงม้า พร้อมมอบความแตกต่างอย่างเหนือระดับให้แก่ผู้ครอบครอง โดยการเพิ่มรายการอุปกรณ์ ในส่วนของความสะดวกสบาย และระบบช่วงล่าง เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน รวมถึงงานออกแบบที่โดดเด่น บ่งบอกถึงความพิเศษที่ไม่ซ้ำใคร สาวกพานาเมราอย่ารอช้าไปสัมผัสตัวจริงกันได้เลยจ้า บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดดำเนินโครงการมิตซูบิชิมอเตอร์ช่วยหมอต่อชีวิตสู้ภัยโควิด -19 อย่างต่อเนื่องต่อยอดศักยภาพด้านการผลิตมาสู่การสร้างสรรค์นวัตกรรมด้านความรับผิดชอบต่อสังคมผลิตเครื่องอบฆ่าเชื้อ UVC และมอบให้แก่โรงพยาบาล 4 แห่งในจังหวัดชลบุรีเพื่อใช้สนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ทางการแพทย์การพัฒนาเครื่องอบฆ่าเชื้อ UVC โดยพนักงานของมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยถือเป็นการต่อยอดงานวิจัยที่ได้รับการรับรองในการนำเทคโนโลยี UVC มาปรับใช้เพื่อฆ่าเชื้อไวรัสโดยอุปกรณ์ที่ผลิตขึ้นนี้สามารถฆ่าเชื้อไวรัสบนหน้ากากอนามัย N95 และหน้ากากที่ใช้ในการผ่าตัดที่ใช้แล้วได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้สามารถนำหน้ากากอนามัยเหล่านี้กลับมาใช้ซ้ำได้อย่างปลอดภัยและยังสามารถช่วยลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการขาดแคลนหน้ากากได้อีกด้วย
สวัสดีครับ Over the past 2 months, Thailand has been coping with COVID-19 pandemic. However, current COVID-19 situation in Thailand is getting better. On behalf of Mitsubishi Motors Thailand, I would like to express my sincere appreciation and thank doctors and healthcare professionals as they work tirelessly to take care of patients and slow the outbreak. Today, Mitsubishi Motors Thailand, with production capability, expands the scope of CSR to develop, produce, and support UVC virus killers equipment for hospitals in Chonburi. I would like to send the best wishes to all Thais. Stay safe and stay healthy.
พนักงานทุกคนที่มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยต่างมีส่วนร่วมในโครงการนี้และเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อเราทุกคนต่างร่วมมือร่วมใจกันประเทศไทยจะสามารถคงอัตราของผู้ติดเชื้อให้อยู่ในระดับต่ำอย่างต่อเนื่องและสามารถผ่านพ้นความท้าทายนี้ไปได้ในที่สุด
ในช่วงสถานการณ์แบบนี้คุณผู้ชมอย่าลืมล้างมือบ่อยๆ และสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเวลาที่ต้องอยู่ในที่ชุมชนด้วยนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหว รวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้เอต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการสวยๆ Bangkok Marriott Hotel The สุรวงศ์ซึ่งตอนนี้เปิดให้บริการเป็นปกติแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ